ดีครับ เช้าที่ 15 เมษาเด้อครับเด้อ เดี๋ยวมื้อนี้ไปเลาะตลาดครับ หาเบิ่งอาหารป่าบ่ ไปเลาะตลาดครับ ไปกันเลยครับผม ครับ กำลังเดินทางไปโนนสูงครับผม ไปเที่ยวตลาดกันอีกวัน หยุดยาวครับ หยุดยาวนะจ๊ะ ถึงแล้วครับผม ครับผม ตลาด
ไม่ว่าจะเป็นคุณลุงคุณป้าคุณน้าคุณอาคุณตาคุณหลานน้องหนูนะฮะ มาเลือกหาเสื้อผ้าเก่านะครับ ผ้ามือสองคุณภาพดีนะครับ
ตลาด
เลือกไว้ให้
ตลาดโนนสูง ตลาดนัดใหญ่ครับวันนี้
10 บาท 10 บาทนะฮะ สองตัว 100 สามตัว 100 สี่ตัว 100 นะครับ
ได้กุหลาบเหรอ ไหวไปผูกไว้เลย
ครับ ใจดีนะครับ ใจสปอร์ตนะครับ เดินทางนี้กันเลย
หลายแบบหลายสีนะครับ ของเด็กของผู้ใหญ่
ตลาด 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 ตลาด
เลือกได้ลองได้สวมได้นะครับ
เราไม่เอาเปรียบลูกค้า
แบบทุกสีครับ
เมื่อย่างไปที่ละ อ๋อ มีอยู่ดากกูยังย่างไป
มึงขายกูเนี่ย
โอ้ นี่ ออก <laughs> มีทุบอีก เอาวะนี่ แน่อีกละ นี่ตัว ว่าตุ๊กตามีไหม ตลาดนัดเด็กปริม โอ้ เสื้อผ้า เสื้อผ้า มีอะไร อุ้ย น้องกระต่าย กระต่าย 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 กระต่ายกับเต่า นี่สิ มันเก่งขึ้นมาเนี่ย เนาะ โอ้ ตัดไปนี่ก่อน ซีเกก่อนนะครับ เดี๋ยวไปหากาแฟกินก่อนนะครับผม หาอะไรกินก่อนครับ ซีเก นี่ได้อะไรไปกินกันไหน นะ แป้งมัน อันนี้แป้งยัง แป้งข้าวเจ้า แป้งข้าวเหนียวก็ได้ข้าวเจ้าก็ได้ ข้าวเจ้าก็ได้ข้าวเหนียวก็ได้แล้วแต่ เอาไปละแล้วแป้งข้าวโพดมึงเหลือบ่ เอาแป้งข้าวโพดก็ได้ไม่ต้องมันเหลือหลายอยู่ที่นี่นี่นี่ เอาอีกบ่ไม่ต้อง
หลายถุงบางอย่าง
อ๋อ ครับ ไปทำ ซื้อขนาดลืมซื้อขนาดนะ
หมอคุณจะหายกนิ้ว
นะ หมูอีกนะครับ เดี๋ยวไปทำราดหน้ากินกัน อันนี้ ฮะ บ่ต้องมีอยู่ครับไป ยกนิ้วบ่ นั่นแหละ โอ้ยอันนี้อะไร ไป เฮ้ย เฮ้ย พวกเก่าเองไง แล้วเนี่ย เฮ้ย อันนี้เท่าไหร่เนี่ย ไง วะมีนั่นหรอกนี่ความอะไรวะ เนี่ยหมอน เท่าไหร่วะ แปดนี่พวกเก่าเอง เออเอาจะอ่านปะ
เปลี่ยน
ฮะ นี่พวกเก่าเอง เอาที่ไหนที่นี่ปะ อ๋อที่ไหน ที่ฝากอะไรเนี่ย ครับ อ๋อ
ฝาก
สีนี่ต้องสีแดงงาม ที่ฟ้าดำไว้นะ เออแล้ว หมอน129ครับ ผ้าห่มไม่ใช่นี่ ฮะ ผ้าห่มไม่เหรอ เนี่ย179อันนี้ผ้าห่มนี่ตัว ผ้าห่ม ตุ๊กตา ครับคลิปนี้เอาไว้สวัสดีครับมาเดินตลาดครับผม ขอบคุณทุกการติดตามครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับขอบคุณครับ